อีแตนมันสีเดียวบักจุ่มสม
อยู่ไสอยู่ไส
นี่เด็
ไส
นี่เด็
มาแล้วบ่
เออแต่ว่าอีแตนบ่ได้เข้าคอกเด้อ
เฮ้อ
อีแตนบ่ได้เข้าคอก
เฮ้อ ยังบ่ทันได้พัน บ่เหี่ยวดอก เอาเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เสียบลงดินบ่แล้วแหละ เออ เพราะว่าตัวนั้นหั่นก็เอาไปอันตั้งไว้ซื่อๆ ให้มันขึ้นมาฮะ
พ่อไปเล่นกับควายน้อยกันเนี่ย
เออ
ได้บ่ น่ะ
เออ
เล่นกับมันได้บ่ ไปเล่นกับควายน้อย ไปกันเด้อ
เฮ้ย บ่หาตัวอัน ตัวที่มันเป็นหมากหั่นนะเฮ้ย มันทำปลูกง่ายค่ะ เดี๋ยวมันติดเลยเฮ้ย เพราะว่าเขาเอ็ดให้มันเป็นอัน เขาตอนกิ่งหั่นนะ มันเป็นมีหางแหละ เอาไปปลูกแล้วคือเลยเฮ้ย อันที่มันเป็นหมากค่ะ อันนี้ก็เอาไปเสียบมันบ่ เอาไปเสียบใส่เลย เอาไปเสียบใส่มันกะ ฝนตกว่าซี่มันก็ได้การเนี่ย ฝนตก ฝนตกคู่มื้อแล้วเฮ้ย
ข้าวกับอันสีมาแล้วบ่เป็น
เจ๊ เออ
ขี้กล้วยมาเดียวเฮ้ย
โอ้ย ไปไกลเธอ เธอไปไกลมันโพดแหละนะ
ถ่ายอยู่บ่ครัวบ่แก๊ส
ไปไกลมันเกินไป หางยาวขนาดตัวนี้ หางจนสิลากดิน
โควิด
ชื่อหยังก็
ตัวใด
ตัวนี้
ตัวหางยักษ์นี่
เออ
อีน้อย
โอ้ มันสิได้ลูกเดือนหน้าค่ะบ่
เออ อีหมา บ่ อีก 2 เดือนก็ได้ละ
ฮะ
อีกหลายก็อีมานั่งเบิ่งครัวดีกว่า
เออ เอามา
อีแตนไม่ได้
มาชมควายกินหญ้าก่อน
อีแตนไม่ได้เข้าคอกเลย
เอาไปไว้ใส่
นี่ มองนี่
ติ
เออ
โอ้ย หญ้าคือเขียวแท้
เห็นบ่เฟื่องหลายๆ
หญ้าเขียวขนาดเลย โอ้ย ออนซอนกินคัก
โอ้ย แยงนมกินกันได้
เออ เอาเผา เผา อย่าให้มันออกนอกทาง ให้มันอยู่ในนี้ เดี๋ยว โอ้ย กิน
ถ่ายรูปมันรถตัวใหญ่บ่
กัดหญ้า
ขยาย
ใหญ่อยู่ได บ่ได้ขยายเด้
เออ ก็มันใหญ่นำนี่แหละ
ทำโควิด
มันได้ 2 เดือนแล้วบ่ควายนะ
ของลาวหั่นติ
ตายเขา
ไปนั่งไกลแท้ ยับมาหน่อยแม่ ยับมาพี่ เนี่ย บ่ามากินหญ้าพวด
สวัสดีบ้านนี้ปั๊มป้า
เอา เดี๋ยววันเลี้ยงควายก็บ่ได้ไปโรงเรียน
ชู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  ชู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 
คนเลี้ยงควายก็บ่ได้ไปโรงเรียนเลย เอาเข้าคอกแล้วบ่ฮะ
ละ
เบ้งอ่องหลอง กระท้องเบ้งอ่องหลอง เบ้งอ่องหลอง เบ้งอ่องหลอง
กินหญ้าบ่นะ โอ้ย เข้าซะ
มันให้ มันฮู้บ่ มันฮู้บ่
ไปเข้าไป เร็ว
มันฮู้บ่ มันฮู้เลยบ่ ตัวน้อยๆ น่ะฮู้เลยบ่ <laughs> แก้มมาแม่แก้ม มันห่วงลูกมัน <laughs> มาเลย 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 มาเร็ว ไว้มันออก มันกินน้ำแล้วมันก็ออกเลย มา มา โอ้ หญ้าเขียวขนาดพุ้นนะ หญ้าเขียวเขียว หญ้าเขียวขนาดเลย อยู่ทางกิน อยู่สวนก็เขียวขนาด อยู่นี้ก็เขียว อยู่ทางกินเลยหญ้า บักจุนบ่นี่ ควายตู้พันศิลไปโรงเรียน ควายแก้มไปตลาด ผู้ทางกินหญ้าเลย <laughs> หญ้าตลาด หญ้าเขียว อยู่ข้างก็เขียวขนาด ฝนตกพุ้นเด้ ฝนสิตกอีกแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพุ้น
เอาเจ็บมันยากหรอก
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เหยียบตีนมันหักเศร้ามันหักจักหรอก
วันนี้
บ่รู้บ่จักว่าเป็นนี่แหละ
ตำบลสามัคคีพัฒนาหั่น อันดับหนึ่งเลยสัน สกลนคร
น้องคือ
<laughs> สกลนคร ตำบลสามัคคีพัฒนา อันดับหนึ่งเลยสัน ก็เลยบ่ได้ไปไส บ่ได้ไปไสบ่ได้ โควิดอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ หาลงไปช่างภาพ อย่าไปไกลเด้อ ช่างภาพอะ อย่าไปไกลควาย
มาพี่นะ
เอาสั่งภาพย่อลงไปสั่งภาพ ถ่ายลงไปสั่งภาพ
โอ้โห สวยจังเลยตัวเล็ก
เอาถ่ายลงไป
เดี๋ยว
สั่งภาพหน่อยเอาเฮียนแบบ ให้มันได้เด้อ ถ่ายเป็นเลย แล้วก็ตั้งช่องด้วย เอาถ่ายไหนดูสิดูสิ โอ้ ออกไปกินข้างนอกแล้วพอ
อู้อู้อู้ฮ่าฮ่าฮ่า
ออกไปกินด้านนอกแล้วด้านนอกก็หญ้ามันเยอะ หญ้ามันเขียว ยามมื้อแลงมันแดดบ่ฮ้อนซื่อดอก วันนี้ฝนกัน ตกผ่านมาแล้ว ทีนี้มันก็ ทำให้อารมณ์มันดีเลยมันบ่ฮ้อน อารมณ์สุนทรีแล้วยามเย็นยามเย็น ลมพัดเย็นเย็น
ไปเลย
นี่มันกลับเข้ามาแล้วมันไม่ออกไปข้างนอกแล้วมันรู้ มันกินฮอดดอนน้ำมันก็เข้ามา ไม่ต้องออกไปข้างนอก กัดหญ้าพวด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 
จวดจวด
จวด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 กัดหญ้า กัดหญ้าจวดจวด จวดจวด กัดหญ้าจวดจวด รอบนี้มันก็จะเข้าคอกแล้ว เข้าคอกเข้าแหลงแล้วรอบนี้ เพราะว่ามันค่ำแล้ว มัน5 โมงมันจะ6 โมงแล้ว กินหญ้าอ่อนๆก่อนเข้าคอก
เหม็นแห้งแท้ หาคนกินอยู่
เดี๋ยวมันมาแล้วเนี่ยตัวเล็กมันมาโชว์หุ่นแล้ว
ตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวใดบางใดนี่เดือนกันยาตุลาป่ะ
ได้ประมาณ2 เดือนกว่าละ
สิงหา สิงหา
โควิดโควิด
โอ้ชื่อโควิดป่ะตัวนี้ ชื่อโควิดใช่ไหม ตัวนี้ชื่อโควิด
โควิดโควิดทักทายเนี่ย
โควิดโควิดดิ โอ้ย สร้างภาพกันเลยเนาะ ไปไกลควายหลาย พอแล้ว ช่างภาพน้อยเรามาเลย เอามาดูซิ ตรวจสอบ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ค่ะ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สบายดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า